โอ้ยตื่นเต้น
ลืมรักที่เรา ลงฝังกับใจ ฝันฝากให้ใต้ร่มมาลุลี จงลืมรักพี่ อย่ามีฤดี อะไร ต่อกัน
เขาก็จะล้มเนี่ยตอนเนี้ย
พี่ตรง สุดพิรมรำพัน ตนไม่เปรียบเทียบทันราวรักหรือไทย
รักที่ผ่านดังฝันชั่วคืน ฉันพอตื่นกลับคืนหายไป
โธ่อย่าร้องไห้ รอยให้ดวงใจ ราวระบม รอ มาลุลี เป็นที่สุดท้ายแห่งจุดหมายน้องพี่ มาลุลีเห็นใจน้องพี่ ว่าสิ้น นี้ น้องพี่ สิ้น กัน
อืม เหมือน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  <laughs> หงหยกเป็นไง
ใจจะวาย
อืม
<laughs> ก็
ชอบไหม
อ๋อค่ะก็เป็น ครั้งแรกที่ได้รับคำชมจาก commentator
อื
<laughs> ก็ดีใจ
ม
ค่ะ แต่ว่า ตอนที่ซ้อมน่าทำได้ดีกว่านี้รู้สึกเพราะว่ามันรู้สึกประหม่าเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ อืมอืม
แต่ก็ดีใจ
ก็ดีใจด้วยที่คอมเมนต์ชอบ
ค่ะ
เออ คุณถังเบียร์คุณถังเบียร์
ครับ ดีครับ
คุณ หูพังตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือเปล่าเนี่ย
ก่อนตั้งแต่เพลงธีมแล้วครับ
เหรอ
ครับ
เฮ้ยแล้วยืนได้ยังไงอ่ะ
ผมก็เอียงมาอีกข้างที่มันไม่ล้มไงครับโน้มน้ำหนักมาอีกฝั่งหนึ่งที่มัน
โอ้โห สปิริตแรงกล้าตบมือให้ถังเบียร์หน่อย
ครับ
อยากจะบอกว่า เป็น คู่ที่เอ่อเมื่อกี้ที่บอกคำว่าใช้คำว่าเหมือนนะนะ คือจริงๆแล้วเป็นคู่ที่เข้าใจการร้องเพลง ในยุคนั้นมากที่สุดเลยนะ
ขอบคุณครับ
ผู้โบราณ
เอ่อถังเบียร์ให้ตัวเองเท่าไหร่
อ่า B เอ้ย C บวกครับ C บวกนี่เหรอ
ประหยัดจริงๆ Hongyok อะ
ขอซีแล้วซี
ฮะ โธ่ทีนี้มาหาว่าเรากดคะแนนพวกเธอก็กดคะแนนตัวเองทั้งนั้นแหละ เออเอาใครก่อนเอา Hongyok ก่อน
หงหยกครับ
Hongyok ครูใหญ่ให้ B บวก
ขอบคุณค่ะ
ครู ครูไว้ให้ C บวก ครูแดนซ์ให้ A ครู acting ให้ B แต่พี่ดี้ให้ A
ค่ะ
คะแนนออกมาเป็น B บวก
ได้บีสักที
ทั้งเบียร์
ครับ
ทั้งเบียร์ครูใหญ่ให้ A ครู voice B บวก ครูแดนซ์ให้ A ครู acting ให้ B พี่ดี้ให้ A ได้คะแนนรวม A
acting ได้ B บวกได้
อ่ะ
B
ต่อไป